นี่คือเกมญี่ปุ่นสุดหลอน UMIGARI ที่จะทำให้การตกปลาของเพื่อนๆเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะรับบทเป็นนักตกปลานะคะ ที่จะต้องตกปลาแปลกๆมาขายให้กับคุณลุงเพื่ออัปเกรดเรือให้ไปได้ไกลมากขึ้น แต่เส้นทางในท้องทะเลเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆชวนขนลุกอยู่ตลอดเวลา มาดูกันดีกว่าว่าแป้งจะสามารถรอดจากท้องทะเลแห่งนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วอย่าลืมที่จะกดไลค์ให้แป้งและไปลุยพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย ว้าว ทะเลอย่างใส ตอนนี้ถึงเวลาไปที่โรงเรียนทุยจะไปโรงเรียนได้ไง นี่เราอยู่ในท้องทะเลนะ โอ้ คงไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าขนาดปั๊มน้ำมันยังอยู่กลางเกาะได้เลย แล้วนั่นอะไรอะลุงฮะช่วยฮะช่วยโอ้โหยทำการตกปลาขายปลาแล้วก็เติมเชื้อเพลิง นี่ลุงขายอะไรอะโอ้ก็จะมีปลาตัวใหญ่นะอันนี้เป็นปลาทูน่านะเอาไปทำซาชิมิอร่อยตัวละประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน เยนส่วนฝั่งนี้เนี่ยเป็นพวกปลาปักเป้ามีทั้งเกรดพรีเมียมแล้วหัวช่วยหัวช่วยโอ้โห ลุงมาขายแบบนี้จะมีคนมาซื้อไหมเนี่ยมีไม่มีไม่สนใจหรอกว่าแต่นายสนใจซื้อหรือเปล่ายินดีต้อนรับเลยไอ้หนุ่มนี่กำลังจะออกไปล่าปลาเหรอเออจริงๆแล้วจะออกไปโรงเรียนน่ะในกระเป๋ามีหนังสือเพียบเลยโอ้เยี่ยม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 นี่ไหนๆก็จะออกไปอยู่แล้วเนี่ยถ้านายเก็บอะไรมาได้หรือว่าตกอะไรได้เนี่ยอย่าลืมทิ้งมันไว้บนเรือนะฉันซื้อหมดเลยซื้อหมดเลยเหรอใช่ แล้วการเดินเรือแถวนี้เนี่ยอย่าเดินเรือเร็วนักล่ะพวกปลามันจะกระเจิงหนีไปหมดเดี๋ยวนายจะตกไม่ได้อะไรเลยสักตัว ที่นี่เนี่ยนายจะได้เจอกับพวกปลาปักเป้า แต่ว่าฉันเคยเห็นปลาที่มันใหญ่กว่านั้นอยู่นะในท้องทะเลแห่งนี้อ่ะโหแบบที่ลุงมีใช่ไหมล่ะใช่ใช่ใช่เอาล่ะทนายเอามาให้ฉันนะฉันจะอัปเกรดเรือให้นายอย่างนิ่งเลยแล้วก็รีบออกเรือซะล่ะเดี๋ยวมันจะมืดก่อนโอเคครับลุงว่าแต่นายจะให้ฉันอัปเกรดอะไรให้ไหมตอนนี้ อัปเกรดถังน้ำมันได้ใช้ราคา สองพันห้าร้อย speed ของเรือแล้วก็พวก harpoon ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นความเร็วดึงขึ้นมาเร็วหรือว่าเออสายที่แบบยาวขึ้นตอนนี้ยังไม่มีเงินเลยอะลุงหาเงินได้จากไหนเนี่ย อุ้ยเปลือกหอยพวกนี้ขายลุงได้ปะ เฮ้ยมีเงินเลยอะ แล้วถ้าเราเอาเงินมาแบบนี้ก็เติม โอ้เติมน้ำมันได้เลยนี่สินะที่เขาบอกว่าเงินมันอยู่กลางอากาศอยู่ที่ว่าเราจะเอามาใช้ยังไง มีเปลือกหอยเต็มเลย แป๊บๆเนี่ยก็ได้มาประมาณสักห้าหกร้อยแล้วนะเนี่ย สบายเลยแฮะเฮ้ย ขอมุดไปใต้น้ำหน่อย ใต้น้ำตรงนั้นไงมีปลาปักเป้าอยู่อะ ฉันลองใช้ฮาปูนที่มี ดึงขึ้นไปโอ้โห มันน่าจะไกลเกินไปนะนี่เลยปลาปักเป้าที่อยู่ใกล้ๆเกาะ เออ ปึ้ง ว้าว ดูนี่สิ ลุง ขายได้เปล่าแบบเนี้ย โอ้สดๆแบบนี้ลุงรับหมดเลย ตัวนี้ต่อมพิษมันแรงด้วยนะ ต้องเอาไปทำดีๆ ไม่งั้นทำซาชิมิไม่ได้หรอก เอาไปวางไว้บนเรือใช่ไหมนี่บนเรือจะมีจุดไว้สำหรับวางนะคะ วางเลย หูยตัวโคตรใหญ่อะ ลองเอาปลาตัวนี้ไปขายลุงดู ไหนมีอะไรมาขายลุง ขอดูหน่อยสิ เอ่อมีปลาปลากระเป้าไซส์ เอ็ม ครับ ขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สุดยอด เท่านี้ก็มีตังค์ประมาณห้าร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าฉันอยากจะเติมน้ำมันให้เต็มถังเนี่ย อาจจะต้องใช้ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยปะ โอ้นู่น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 ถ้าเราขึ้นเรือไปอ่ะ แป้งคิดว่าเดินเรือออกไปสักหน่อยตรงนู้นน่าจะเป็นแหล่งปลาปลากระเป้าเลยนะ ลุงบอกว่าเคยเจอปลาตัวใหญ่ๆด้วยแถวๆนี้ ตัวโคตรใหญ่เลย นี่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 เอาสักหน่อย เบิ่มเบิ่มเลย โอ้โห ตัวนี้น่าจะไซส์ L แวบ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  ลูกปักเป้าก็เอา นั่นอะไรอะ ปลาฉลามมันนั่นอะ โอ้ยตัวใหญ่มาก แล้วแล้วแล้วฉันจะมีสิทธิ์ได้ไปจับมันไหมเนี่ย มันอยู่ไกลจากตรงนี้อยู่นะ รู้สึกว่ามันจะอยู่ไกลมากๆเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าน้ำมันของเราเดี๋ยวมันจะพอหรือเปล่านะคะ ข้างหน้ามีเกาะด้วยอะ โอ้ มีแผนที่ให้เราสามารถดูได้ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นจุดเติมน้ำมัน คิดว่าอาจจะต้องมีเมืองอื่นๆอีกนะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยคือโรงเรียนใช่ไหม ข้างหน้ามีเกาะโอ๊ย เฮ้ยปลาทูน่า ปลาทู ทูน่า มาเลยปลาทูน่าสุดยอด ตัวนี้ใหญ่มาก หรือว่าตัวเมื่อกี้ที่เราเจอมันคือปลาทูน่านะ ฝั่งนู้นมีกังหันด้วยทุกคน อาจจะเป็นแหล่งที่อยู่ของแบบ ปลาพันธุ์ใหม่ ฝั่งนี้เป็นแหล่งทูน่าเยอะเลยแฮะ ปึ้ม โอเคสองตัว หูยตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก เฮ้ย ตรงนี้ก็มี ปึ้ง นี่นอกเหนือจากปลาปลากระเป้าเนี่ย ฉันคิดว่าทูน่านี่แหละน่าจะขายได้ดี เพราะลุงขายตัวละตั้งเก้าหมื่นกว่านะ เฮ้ย มีเสาโทริอิอยู่ตรงเกาะด้วยแฮะ ตรงนี้อาจจะเคยเป็นวัดที่ถูกน้ำท่วมก็ได้ รอบๆเนี่ยก็มีพวกปลาปลากระเป้านะคะ แล้วก็ปลาทูน่าอยู่เต็มไปหมดเลย เข้าไปสักการะหน่อยแล้วกัน หวัดดี นี่อาจจะเป็นคนที่ขายของอีกคนหนึ่งก็ได้นะ หวัดดีจ้า นี่คนจริงๆเหรอ เอาฉันก็คนจริงๆอะสิ พอดีว่าฉันจะต้องไปที่เกาะน่ะ เกาะไหนล่ะที่เธออยากจะไป ฉันจะต้องจบคำสาปนี้ก่อนที่ฉันต้องมีใครสักคนทำมัน ได้โปรดช่วยฉันด้วยนะ พาฉันไปที่เกาะทีเถอะ ที่เธอกำลังพูดถึงอะไรอยู่อ่ะ คุณผู้หญิงเอ้า เฮ้อ อยู่ดีๆก็ขึ้นไปบนเรือ นี่เป็นโจรขโมยปลาทูน่าปะเนี่ย เร็วหน่อยนะฉันต้องรีบไปที่เกาะ ดูในแผนที่ก่อน เราเจอผู้หญิงปริศนานะคะ ที่เกาะข้างๆกับที่เติมน้ำมัน เธออยู่ในนี้มาโดยตลอดเลยเหรอ มันไม่มีแม้แต่ทั้งเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรเลยนะ เกาะที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเกาะที่คุณลุงอยู่ก็ได้ ฉันขออนุญาตออกไปเติมน้ำมันก่อนแล้วกันนะอุ๊ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าน้ำมันเหลือครึ่งนึงแล้วนะทุกคน ลุง ว่าไง กลับมาแล้วลุง โอ้โห แบกอะไรมาน่ะนะ ปลาทูน่าอ้าว เฮ้ ผู้หญิงหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไหนมีอะไรมาขายลุงบ้างฮะ นี่เลยลุงปะ <gasps> ปลาทูน่าขายได้ตัวละพัน นี่ครับลุง ได้ห้าพันกว่าบาทงั้นอัปเกรดถังน้ำมันเลยเพราะว่าถังน้ำมันเราน้อยมากแล้วก็ทำการเพิ่มนี่ค่ะฮาปูนให้แบบไกลขึ้นกับ speed harpoon อีกหนึ่ง โอ้ยังเหลืออีกงั้นเพิ่มสปีดโบ๊ทไปด้วยแล้วกันหนึ่งเรียบร้อยที่เหลือเนี่ยก็เอาไปเติมน้ำมันนะ ได้เต็มถังพอดี มา มาลุ้นกันดีกว่า ก่อนหน้านี้ไปที่เกาะตรงนั้นแล้วดูเหมือนว่าเส้นทางเนี่ยมันก็ยังไปได้อีกไกล แป้งสังเกตเห็นอะไรบางอย่างค่ะตรงเอ่อกังหันลมตรงนี้เห็นไหมว่ามันมีอยู่กังหันนึงเนี่ยที่มันแบบเหมือนมันเปื้อนๆอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นปริศนาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะให้เราเนี่ยได้แก้ที่กังหันเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆเหมือนว่าเป็นรอยเลือดนะคะแล้วนู่น เห็นไหม ตรงปลายเนี่ยมันมีเหมือนเป็นปลาอยู่ตรงนั้นอะ ถ้าเกิดว่าฉันเอาฮาปูนจิ้มไปตรงนั้น ก็อาจจะได้ปลามาก็ได้นะ ปึ๊บ โอเค มันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อน เฮ้ย มีปลาจริงมีปลาจริง หนึ่งสองสาม ปึ้ง ได้มาละ ว้าว นี่มันปลาอะไรเนี่ยทำไมตรงครีบมันกลายเป็นขากบแบบนี้อะเดี๋ยว ตรงนี้มันนิ้วคนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ลักษณะมันคล้ายๆกับนาฬิกาเหรอ เจาะขึ้นมาได้ไหม โอเคได้ละเสร็จแล้วก็ออกเรือไปก่อน วู้ โห เครื่องโซน่าค่ะเพื่อนๆ ได้เครื่องโซน่ามาซึ่งเครื่องโซน่านี้เนี่ยจะบอกว่าข้างใต้นะคะจะมีปลาอะไรมีช่วงนี้ปลาชุกชุมไหมหรือว่าอาจมีของบางอย่างที่อยู่ใต้ทะเลเราต้องรีบกลับไปที่คุณลุงเพื่อที่จะเติมน้ำมันก่อนที่ฟ้าจะมืดลง ซวยจริงๆน้ำมันหมดก่อนเราต้องเอาเรือของเราไปเทิร์นเฮ้ย เพิ่งเห็นนะคะว่ามีจดหมายอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ นี่ไงมันเป็นจดหมายพิกัดค่ะทุกคนที่ผู้หญิงคนนั้นน่าจะทิ้งไว้นะรู้สึกว่าจะมีสมบัติอยู่ที่ตรงนั้นก็คือเครื่องโซน่าที่เราได้มาใช่ไหมแล้วก็รอบๆตรงนี้เนี่ยจะมีที่เติมน้ำมันอีกหนึ่งที่ที่ไกลออกไปงั้นเราปักพิกัดไว้ที่ปั๊มน้ำมันก่อนละกันลุงได้ปลาตัวใหม่มา เป็นไงอ่ะมันมีนิ้วคนอยู่ที่ครีบของมันด้วยอ่ะลุง ไหนขอฉันดูโอ้โหยปลาบินตัวนี้ขายได้ สามพัน บาทค่ะ จัดไป ตอนนี้ทำการอัปเกรดถังน้ำมันเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกว่าถังน้ำมันเนี่ยจะเต็มที่สองเลเวลนะ และแป้งก็เติมน้ำมันเต็มถังด้วยเงินเกือบแปดร้อยบาท โอ้ เติมโคตรจะแพงเลย ไหนๆก็ทั้งน้ำมันเต็มถังแบบนี้ ลองไปดูกันดีกว่าว่าปลาตัวใหญ่ที่เราเห็นตรงนั้นเนี่ยเราสามารถจับได้หรือเปล่า Oh my god Oh my god ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่แบบ ใหญ่มากโอ้ยปลาทูน่าปลาทูน่าแบบทูน่าสีแดงอะ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วอะ เราเดินเรือแบบเงียบๆอย่างที่คุณลุงบอกมันอาจจะผุดขึ้นมาก็ได้ เลือดของมันเนี่ยมีทั้งหมดสามหลอดด้วยกันค่ะ เฮ้ยถึงเวลาจับปลาในตำนานแล้ว ในระหว่างนี้ก็ จับปลานอกตำนานไปก่อนโดยเฉพาะ ปลากระเป้า เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆนี่ไงโซน่ามันเขียนบอกอยู่ว่ามันเป็นตัวสีม่วงเห็นปะ มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ แทงสวนไปก่อน ปึ้งไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง มันออกนอกระยะไปแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วนั่นอะไรอะนั่นอะไรอะ โม โหทุฮะ ทู ทูน่าใส่ชุดนักเรียน นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ข้างหน้ามีเกาะอยู่นะทุกคนฉันว่านี่มันประหลาดเกินไปละก่อนหน้านี้ก็มีเอ่อปลาที่แบบว่าครีบเป็นนิ้วส่วนนี่คือทูน่าใส่ชุดนักเรียน และนั่นคืออะไรอะ โรงเรียนเหรอ น้ำมันใกล้จะหมดแล้วเราต้องรีบไปจอดที่จุดเติมน้ำมันก่อน โอเค จุดเติมน้ำมันเรียบร้อย สวัสดีครับลุง เอา นายก็มาอยู่ที่นี่เหมือนกันนะเนี่ยมีอะไรจะขายฉันไหมฉันก็ย้ายมารับซื้อของที่นี่เพราะว่าคนบอกว่าเขตนี้เนี่ยมีปลาแปลกๆเพียบเลยมาฉันขอดูหน่อยว่านายจับปลาอะไรมาได้บ้าง โห ปลาทูน่านักเรียนขายได้ สองพัน บาท โอ้ เปลือกหอยสีสวยงามเต็มไปหมดเลยเฮ้ย มีคนเอาหัวปลาทูน่าอะไรมาวางไว้ตรงนี้ด้วยเนี่ยเออ ซึ่งทูน่าเนี่ยเหมือนโดนทำร้ายแบบรุนแรงอะ หัวปลาทูน่าเปล่าๆขายได้ สี่พัน เอาขายเลยสิครับรออะไรล่ะถึงเวลาออกสำรวจกันต่อ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทิ้งแผนที่ไว้ให้ฉันแล้วก็หายไปเลยบางทีเธออาจจะอยากกลับไปตรงนั้นหรือเปล่า นั่นคืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นอาคารเลยนะ ขอดูในแผนที่หน่อยสิ จุดนี้เนี่ยมีอาคารแบบว่าบ้านเรือนเยอะมาก นี่น่าจะเป็นชั้นดาดฟ้าปะ นี่ไงมันเป็นดาดฟ้าโรงเรียนจริงๆด้วยอะ เราเข้าไปข้างในได้หรือเปล่า ว้าว พวกเราต้องมุดน้ำเพื่อที่จะเข้าไปในห้องเรียนเออ ลองเดินมาในอาคารเรียนอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน ในฟากนี้เนี่ยดูเหมือนว่าห้องเรียนจะถูกจบ เฮ้ย ห้องเรียนจะจบก็จริงแต่ข้างในนี้มีปลา yes ฉันว่านี่มันไม่ไม่ชอบมาพากลแล้วนะ เหมือนว่าเด็กนักเรียนเนี่ยโดนสาปให้กลายเป็นปลาทูน่าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้ก็ด้วยไอ้ตัวตัวนี้หัว หัวมันมีสีอะ <laughs> ดูดิปลาทูน่าใส่หมวกกับใส่แว่น นั่นเธอเหรอ ด้านบนมีคนอยู่ใส่ชุดนักเรียนด้วยอาจจะเป็นนักเรียนคนเดียวกับที่เราเจอก็ได้นะต้องหาทางขึ้นไปก่อน ฮัลโหล มีใครเออ เอ้ย ตัวตัวตัวอะไรอะว้าย เฮ้ย นั่นอะไรอะ หัวเป็นคนแต่คอมันยาวเหลือเกินอย่าบอกนะว่านี่เป็นผีคอยาวอะ ด้านบนมันมืดมากทุกคน เอาล่ะ มีคนอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย หวัดดี สวัสดีฮะ ฉันกลับมาเกิดใหม่แล้วล่ะฮะ ฮะ นี่นี่คุณลุงทำไมใส่ชุดนักเรียนแบบนั้นน่ะ เรียกลุงเดี๋ยวตีตายเลยพระเจ้าน่ะไม่ได้ทอดทิ้งฉันหรอกนะ เคยมีนักเรียนอยู่ในชั้นเรียนของฉัน ฉันรู้เพราะว่าฉันเฝ้าดูเขาผ่านทางตู้ปลาอยู่ตลอด เพื่อนร่วมห้องบางคนก็ใจดีใจดีกับฉันมากเขาเอาอาหารมาให้ฉันผ่านกระจกด้วยหา เหมือนคุณลุงคนนี้เคยเป็นปลาในตู้ปลามาก่อนแต่ก็นะพวกนักเลงนั่นน่ะมันกำลังแกคนที่ห่วงใยฉันน่ะ ฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของชั้นเรียนเหมือนกัน ฉันก็เลยต้องทำให้แน่ใจว่าพวกบ้าคลั่งพวกนั้นมันถูกจัดการแล้ว นี่นี่แค้นฝังหุ่นนะเนี่ยนี่แกเป็นปลานะมาแค้นแทนคนได้ไง นายเห็นโต๊ะที่อยู่ข้างหน้าฉันไหมล่ะ มันก็คือของที่นักเลงพวกนั้นเนี่ยมันเคยใส่ไงล่ะ ของที่นักเลง ไอปลาตัวที่ใส่แว่นกับใส่หมวก ที่เราตกได้เมื่อกี้ไง แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยโบ อีกอันหนึ่งก็เป็นดอกไม้ และไอตัวที่ฉันจับได้ที่มันเปรียบใส่ชุดนักเรียนทั้งเซ็ตนั้นใช่หรือเปล่า ไปเอาพวกมันมาให้ฉันทีนะฉันจะแก้แค้นมันน่ะพวกมันต้องถูกลงโทษ เราต้องไปจับปลาที่ใส่แว่นใช่ไหมใส่แว่นใส่หมวกใส่ดอกไม้ทัดหู เอามาให้กับลุง <laughs> ดีมากเลยพ่อหนุ่มดีมากเลยเอาปลาตัวนี้วางไว้ นี่ปลาที่ไม่ดีจะต้องถูกทำโทษ เฮ้ยเจอดอกไม้แล้ว โบ โอเคได้โบมา เอาตัวโบวาง ทุกคนได้ยินเสียงแปลกๆจากฝั่งนี้ไหมเป็นเสียงคล้ายๆกับดีดนิ้วหรือว่าตบมืออะไรบางอย่างอ่ะ มันมาจากฝั่งนู้นแน่ๆนี่ไงปลาดอกไม้ทัดหูอยู่นี่ เราต้องเอาเรือเข้าไปขนาบข้างแล้วจากนั้นก็ทำการตกมันขึ้นมา โอเค จอดขนาบตรงนี้นี่ไงเจอแล้ว เล็งให้ดีๆแล้วจ้วง ไม่ใช่ตัวนี้ เก็บไว้ก่อน เอาตัวนั้นมา เรียบร้อยปลาทัดดอกไม้ตามที่ลุงต้องการเรียบร้อย อืมมันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องนะพ่อหนุ่มอะไรอ่ะก็ลุงบอกว่าข้างหลังนี้ให้ผมตามหามา โอ้พวกนี้มันเป็นผู้ที่ถูกบูลลี่ไม่ใช่เหรอฮะ ก็ลุงบอกว่าไอ้พวกนี้มันคือคนที่แกล้งชาวบ้านเขาไม่ใช่เหรอ เอ๊ หรือเปล่านะ อ้าวพูดไปพลอยแบบนี้ได้ไงอ่ะอ่าถูกแล้วขอโทษทีนะพอดีว่าฉันเนี่ยความจำเลอะเลือนเหมือนกับปลาทองเลยก็อย่างที่เห็นละนะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ พวกที่อ่อนแอก็ต้องถูกคนที่แข็งแกร่งกินอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ฮะฮะ ไเหมือนกับที่ฉันเนี่ยกินเพื่อนรวมตู้ของฉันไงล่ะขอตัวก่อนนะ อะอะไรลุง อะอะไรลุง ลุง ลุงทำอะไร อย่าบอก โอ้โห สวบเลย ลุงนี่มันเคยเป็นปลาอะไรในตู้เนี่ยปลาฉลามเหรอ เราได้คัมภีร์อะไรมาอีกแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีจุดปั๊มน้ำมันอีกจุดหนึ่งนะคะที่เราจะต้องไป เราต้องไปที่มอโอเค อันนี้ขึ้นบันไดไปได้ปะ ว้าว อาจจะมีปลาแบบฮะ นั่นอะไรอะ มีปลาที่มีขาเหมือนคน อุ้ย อุ้ยชาร์จไปก่อนเลยว้าย กระโดดไปแล้ว เฮ้ย รู้อย่างนี้เนี่ย น่าจะยิงฮาปูนมาก่อน แต่อย่างน้อย เราก็ได้ของมาสักประมาณห้าร้อยบาทนะ ตอนนี้เราตัดสินใจกลับมาที่ปั๊มน้ำมันของลุงคนเดิมนะคะเพื่อที่จะมาอัปเกรดเรืออีกสักหน่อยแป้งคิดว่าน้ำมันเท่านี้เนี่ยยังไงก็ไปไม่พอแน่นอนอะ ฮึบของขายยังไม่มีแต่ตอนนี้ต้องการอัปเกรดเอ่อตัวถังน้ำมันเพิ่มขึ้น ซึ่งแป้งจะต้องเก็บตังค์อีก เจ็ดพัน นะคะเพื่อทำการอัปเกรดให้มันใหญ่มากที่สุดอะส่วนปลาที่เราได้เราได้เป็นเนื้อของเอ่อปลาผู้ชายมา ขายได้บาทเดียว ทุเรศมาก นี่นี่นี่ นี่เลย อุ้ยตรงนี้ตรงนี้มีปลาชุดนักเรียนเพียบเลยอะ โป๊ะ มานี่ปลานักเรียนปลานักเรียน นี่ไม่น่าใช่ปลานักเรียนแล้ว นี่ปลาอาจารย์แน่เลย ปลาคุณครูได้ตัวละ สองพัน ส่วนปลานักเรียนก็ สองพัน เหมือนกัน นี่ไซส์ L เลยนะเนี่ย ขายจ้าได้ ห้าพัน ทำการ up level จนแบบว่าครบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำมันของเราเนี่ยถังใหญ่มาก แล้วก็เหลือเติมน้ำมันให้เต็มแป้งรู้สึกว่าปลาตัวใหญ่เนี่ยจะไม่มาในโซนนี้สักเท่าไหร่นะ คือมาก็ค่อนข้างไกล เราเลยอยากจะลอง fast travel นะคะ ไปที่โซนเดิม นี่เลย อ่า พอมาที่โซนเดิมเนี่ยแป้งคิดว่าอาจจะไล่ตามปลาตัวใหญ่ได้ทันกว่าเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย นก ไอ้นก โอ้โห มีนกขโมยปลาด้วยเหรอ ดีนะฉันยังไม่ได้ปลาตัวใหญ่มาเนี่ย แกเอาปลาตัวน้อยๆไปก็ยังโอเคอยู่ เอ้ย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 ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้โหดูปาก ดูปากมันดิ โอ้ยโอ้โหโอ้โห ตีจิ้ม จิ้มสองจิ้มสอง รอเลย ทีสุดท้ายตายแน่ คืนโซน่าบอกว่ามันอยู่ไกลจากเราไม่ไกลมากนะคะ แป้ง ทิมรอเลยโอ้ไกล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 เกินไกลเกินไกลเกิน เจอพี่ ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย ทำไมปากมันเหมือนคนขนาดนั้นอะ ดูเนื้อตัวมันดิมันโดนฮาปูนของเราจนพรุนขนาดนี้เลยเหรอ โอ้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  What ฮะ ละลากลากปลามาแบบนี้ถึงเวลาไปขายลุงแล้วจ้า นี่แหละปลาในตำนานของแท้ ปลาทูน่านะคะสีแดงแปรดแล้วแถมปากของมันเนี่ยยังไม่เหมือนทูน่าปกติด้วยนะเหมือนมีการเอาฟันคนอะหรือว่าเหงือกคนอะเอามาใส่เลยอะ ฉันว่าลุงต้องชอบดูจากมุมไกลๆแล้วโอ้โหตา ตาถลนมาก อย่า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 บอกนะว่าว่าแกจะจะจะจับไอ้ปลาบ้านั้นได้อะ แล้วแกลากมันขึ้นมาด้วยเรือเล็กๆนั่นน่ะนะใช่ มันแข็งยังกับหินเลยตัวก็หนักจะตาย ความพยายามของแกเนี่ยฉันเห็นความตั้งใจแล้วนายทำได้ดีมาก ใจแอนทูน่าขายได้หนึ่งหมื่นบาท ขาย หลังจากที่ขายปลาไปแล้วนะคะสิ่งที่เราได้มันคือ ฮะ ซากวัตถุโบราณที่ได้มาจากปากจากคนเจ้าทูน่าเนี่ยเกมนี้มันมีอะไรมากกว่าที่คิดจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจับปลาโบราณหรือจับปลาแปลกๆได้นะคะเราก็จะได้ของบางอย่างเอามาเก็บไว้ที่เรือด้วยเฮ้ยอยากเล่นตัวเต็มมากๆเลยนะทุกคนตอนนี้เนี่ยแป้งจะเติมน้ำมันให้เต็มถังนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่จุดต่อไปนะคะนั่นก็คือจุดมอนั่นเอง มองรอบๆไปด้วยถ้าเกิดว่ามีปลาตัวใหญ่เนี่ยแป้งอาจจะจอดแล้วก็ยิงปลาก่อนนะคะเพราะว่าไอ้เจ้าก้อนโบราณอันนี้เนี่ยอาจจะต้องประกอบสองชิ้นน่ะถึงจะได้สมบูรณ์ อุ้ยด้านหลังมองไปแล้วก็ยืนดูวังเวงเอ้ยอะไรอะ เจอเจอเจออะไร เฮ้ยเฮ้ยตัวโอ้โหตัวที่เราเจอในโรงเรียนแต่ตอนนี้ตัวมันใหญ่มโหฬารว้าย ดูในดูในโซน่าแล้วมันหายไปในทะเลแล้ว ใกล้ใกล้จะถึงมอใกล้จะถึงมอแล้วอีกไม่นาน แป้งอีกอึดใจเดียวเร่ง speed กว่านี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว โอ้ โหไอตัวที่มันเหมือนหน้าคนคอยาวๆเหมือนงูแล้ว แล้วโอ้โห น้ำมันกำลังจะหมด ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆไม่มีอะไรที่อันตรายหรอกแถวๆเนี้ย ห้าสิบกว่าเมตรห้าสิบกว่าเมตร เอ๊ะเดี๋ยว นี่ ตรงนี้มันไม่ใช่มอนี่นะแล้วมันที่ไหนอะ ฮะ เอ้า ต้องไปอีกต้องไปอีก ข้างหน้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร อะไรอะ ไม่ไม่ไม่ ปีศาจในทะเลมีอยู่จริง และนี่ก็คือ demo นะคะของ UMIGARI ค่ะทุกคน ปลาในคราบชุดนักเรียนและยังมีตัวอะไรแปลกๆอีกเพียบและเพื่อนๆล่ะคะชอบเกมนี้กันหรือเปล่าสำหรับแป้งเนี่ยถ้ามีตัวเกมจริงมานะคะเดี๋ยวแป้งมาเล่นให้ดูแน่นอนสำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย